สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับครัวลุงเจิดอีกแล้วครับ วันนี้ลุงเจิดมาทำแกงหน่อส้มใส่ตีนไก่ครับผม นี่หน่อส้ม ไก่เมืองครับ มาดูว่าของที่เราเตรียมมีพ่อง ตามมาครับ ของที่เราเตรียมมาก็มีหน่อส้มครับผมเนาะ หน่อส้มที่ผมต้มเรียบร้อยแล้วครับผม หน่อส้มแล้วก็ไก่นะครับ ไก่เมืองหนึ่งตัว พริกแกงเราก็จะมีพริกแห้งครับผม พริกแห้ง หอมแดง กระเทียม เกลือครับผม แล้วก็มีกะปิครับผม กะปิแกงนะครับผม เราจะใส่อันนี้ไปเลยครับ จะไคร้กับข่า ขมิ้นหน่อยครับเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายมาเราจะใส่อันนี้ครับผม ใส่อันโหระพา ต้นหอม แล้วก็ใบมะกรูดนะครับผม แล้วขั้นตอนต่อมาผมจะเอาไก่ตัวนี้ไปสับก่อน แล้วเราจะมาทำน้ำพริกแกงนะครับผม ใส่นี่ตัวเนอร์เนี่ย ตัวเนอร์แคบครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอาไก่เมืองที่เราเตรียมมา เอามาสับเป็นชิ้นเล็กๆ ครับผม ไก่เมืองนี่เป็นไก่เมืองหนุ่มครับ ต้มบ่เมินครับ เปื่อยไวแน่นอน แก๋งหน่อส้มใส่จิ๊นไก่ บางคนก็แก๋งใส่ปลาดุกนะครับ แก๋งใส่จิ๊นหมูก็ลำนะ แก๋งหน่อส้มทำได้หลายอย่างครับ ลำไปคนละแบบนะครับ วันนี้เราจะมาแก๋งใส่ไก่เมืองครับผม กกไก่เสร็จแล้วก็เก็บไว้ครับ เรามาทำขั้นตอนการตำน้ำพริกครับผมนะ เอาพริกแห้งใส่ประมาณนี้นะครับ พริกแห้ง เกลือป่นเนาะ ตำไว้ก่อน หน่อส้มมันบ่สู้เผ็ดนะครับผม ใส่นักบ่ได้เน่อ เผ็ดครับ ใส่ประมาณนี้ครับ ตำพริกละเอียดแล้วก็เอาส่วนอื่นที่เราเตรียมใส่ลงไปครับ มีหอมแดง กระเทียม ขิง ข่า ตะไคร้ ขมิ้นครับ ใส่กะปิไปประมาณ 1 ช้อนนะครับ ตำครับ ตำให้ละเอียด พริกแกงก็มีเต้าเอี้ยครับผม เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายก็จะเอาอันถั่วเน่าจี่มาใส่นะครับ ถั่วเน่าจี่ใส่แล้วครับ ถั่วเน่าจี่นี่มาไก๋นะครับ มาจากเวียงแหงปู๊น <laughs> เมื่อตำได้ตี้ละเอียดแล้ว ก็ตักใส่ถ้วยไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาคั่วกับน้ำมันนะครับ ตักพริกแกงขึ้นมาแล้วก็อย่าลืมเตรียมน้ำล้างครกด้วยนะครับ สำคัญมากเลยน้ำล้างครกนี่นะ <laughs> เตรียมไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเอามาคั่วน้ำมันแล้วครับ ตั้งน้ำมันร้อนๆ เอาพริกแกงลงไปคั่วเลยครับ แม่ คั่วต้องคั่วครับ มันมีไก่นะครับเนาะ เอาไก่มาคั่วเพื่อความดับคาวของไก่ครับ <coughs> คั่วให้หอมนะครับ แกงหน่อส้มของครัวลุงเจิดนี้เป็นแกงหน่อส้มทางภาคเหนือนะครับ ส่วนมากทางภาคเหนืออันบ้านเฮาเชียงใหม่บ้านเฮาจะใส่อันใบโหระพานะครับผม ทางภาคอื่นนะเปิ้นเห็นเปิ้นใส่อันใบแมงลักกัน แต่เฮาใส่โหระพานะครับ นำไก่ที่เฮาสับตะกี้ลงมาผัดครับ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดข่าลงไปหน่อยครับ นะ คั่วให้หอม เพื่อความดับคาวของไก่ครับ เมนูนี้ลำแน่นอนครับ ไก่เมืองนี่นะ เมินแล้วบ่ได้กิ๋นนะครับ แก๋งหน่อส้มใส่จิ๊นไก่ ตี้มาคั่วนอกบ้านนี่เพราะว่าแก๊สใหญ่หมดครับวันนี้ <laughs> เลยใช้แก๊สปิกนิกครับ ผัดได้สักครู่ก็เอาน้ำล้างครกตี้เฮาเตรียมตะกี้นะครับ เอามาใส่ครับ ใส่ผัดกับไก่ครับ ผัดได้สักครู่แล้ว ลุงเจิดก็ต้องเปลี่ยนหม้อนะครับผม เปลี่ยนมาใช้เป็นหม้อดินครับผม อัญเชิญหม้อดินครับ น้ำเดือดแล้วครับ ตั้งไว้ตะกี้ละ เอาไก่ผัดพริก น้ำพริกลงเข้าไปแล้วครับ ต้องต้มไก่ให้มันเปื่อยก่อนนะครับผม ก่อนที่จะเอาหน่อส้มมาลงนะครับ ต้มไว้ก่อนประมาณสัก 10 นาทีนะครับ เปื่อยแน่นอนแล้วครับ ไก่นุ่มครับ ปิดฝาไว้ครับ คัฟเวอร์ อ๋อ เดือดได้ตี้แล้วครับ เอาปิดฝาไว้สักกำนะครับ เพื่อเปื่อยน้อยเนาะ แก๋งกับหม้อดินมันหอมนะครับผม หอม หอมเนื้อดินออกมาเลยครับ ขั้นตอนต่อมาเมื่อไก่เริ่มเปื่อยแล้วครับ เราก็เอาหน่อส้มที่เราเตรียมตะกี้นะครับ มาลงเข้าไปเลยครับ หน่อส้มนี่ความจริงผมก็ต้มเรียบร้อยแล้วครับ เปื่อยเรียบร้อยแล้ว ต้มสักครู่เราก็จะปรุงแล้วครับ หน่อส้มนี่พี่น้องเมืองฝางเปิ้นมาฝากนะครับผม หน่อส้มนี่บ่ค่อยได้ซื้อครับ เปิ้นมาฝากตลอดครับ ปิดฝาไว้สักกำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงกันแล้วครับ อันนี้เจ้านำโชคนะครับ <laughs> เอาละ ได้ตี้แล้วบ่ เราจะเริ่มปรุงกันแล้วครับผม ลุงเจิดก็ชิมรสชาติดูครับ ว่ารสชาติมันไปทางใดเนาะ จะเผ็ดจะเค็มจะจางอะไรยังก็เติมได้เลยครับ ทำแกงหม้อเดียวนี่โอ้ยังได้มันก็ตึงลำครับ เพราะมันมาทำมันนักเท่าใดนะครับ เอาปรุงรสด้วยเกลือป่นประมาณช้อนครึ่งนะครับ ประมาณช้อนครึ่ง ใส่ชูรสไปประมาณครึ่งช้อนนะครับผม ครึ่งช้อนชานะ ใส่น้ำปลาลงไปประมาณ2ช้อนนะครับ น่ะขั้นตอนการปรุงรสครับ ความเผ็ดนี่พอดีแล้วครับผม เผ็ดนี่ใส่พริกจะนักละเจ๊นะ คนให้เข้ากัน ชิมอีกครั้งครับ ถ้ารสชาติโอเคแล้วก็เอาผักที่เราเตรียมลงไปครับ ผักที่เราจะต้องใส่ก็จะมีพวกใบบักกรูด โหระพา แล้วก็ต้นหอมครับผม สูตรของลุงเจิดนี่จะใส่ใบโหระพานะครับผม เอาใบมะกรูดลงไปครับ มะกรูดที่ฉีกแล้ว ใบมะกรูด แล้วก็ใส่อันต้นหอมครับผม ต้นหอม แล้วก็ใส่ใบโหระพานะครับ ท่านดูคลิปนี้จบแล้วก็สามารถที่จะไปทำที่บ้านได้เลยนะครับ แก๋งหน่อส้มใส่จิ๊นไก่ ใส่ใบโหระพา โอ้ หอมครับ กลิ่นโหระพาออกได้เลย รสชาตินี่สุดยอดแล้วครับ
โอ้ หม้อดินแน่นอนเลยเนาะ
ครับ
เอาลงนั้นยูทูบเลย
ขั้นตอนทุกอย่างเฮาก็บ่มีแล้วครับ เรียบร้อยหมดละ ชิมเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ อร่อยแล้วจ้า คนเมืองก็ว่าลำแต๊ๆ อร่อยแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม เรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟ ตักใส่ถ้วยกิ๋นได้เลยครับ โอ้ ถ้าใส่เห็ดถอบไปหน่อยนี่ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ หม้อนี้นะ มาดูหน้าตาแก๋งของเฮาครับ พอจะน่ากิ๋นก่อครับ แน่ แก๋งหน่อส้มใส่จิ๊นไก่ กับข้าวเหนียวร้อนๆ ครับ เมนูวันนี้มีเมนูเดียวนะครับ ในขันโตกนี่นะ กับข้าวมีอย่างเดียวครับ เอาละเน่อ ลุงเจิดจะกิ๋นข้าวละ จะไปเยียะก๋านละ สายแล้วครับ เจ๊านี่มาฮ้อนตอนว่านะ
อร่อย อร่อย
ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องของครัวลุงเจิดตวยนะครับ กดติดตามแล้วก็ขอกดกระดิ่งตวยนะครับ เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปนะครับ แล้วเราจะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ลุงเจิดก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านเข้ามาติดตาม เข้ามาดูช่องของครัวลุงเจิด โชคดีกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ